เราก็จะมาบทสรุปนะครับเพื่อนครับว่าไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับคงคิดว่าน่าจะเปิดตัวปลายปีนี้แล้วครับผมคิดว่าน่าจะไม่เกินเดือนธันวานะครับก่อนสิ้นปีใกล้จะถึงฤดูท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวตั้งแต่ GoPro สิบนะครับแรกๆเลยแล้วก็มา Action Cam ทู นะครับแล้วก็นี่ก็ล่าสุดก็จะเป็นมีมีสามองศานะครับก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าน่าจะมี Insta สามหกศูนย์ ก็จะเปิดตัวอีกคิดว่านะครับน่าจะน่าจะเป็นเดือนหน้ามั้งครับคิดว่าเดี๋ยวลองลองไปดูกันฮะอีกทีมาเปิดตัวพร้อมกันนะครับเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยอีกแล้วนะครับกับ Xiaomi สามร้อยหกสิบ องศาครับผมที่น่าประทับใจนะครับมาที่หลังดังกว่านะฮะแคมสามหกศูนย์นะครับตาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนครับโอ้โหสวยน่าดูนะครับผมเคยใช้มี โฟร์ เค นะครั้งที่แล้วโอ้โหสักประมาณสักปีสองปีที่แล้วนะถือว่าได้มาตรฐานเลยครับเพราะว่าถ้าเรานึกถึงของถูกและดีครับนกถึงต้องนึกถึง Xiaomi นะฮะไม่ว่าจะเป็นโดรนอะไรเขาทำจิปาถะสากกระเบือยันเรือรบครับรีวิวกราฟิกของเขานะหมุนรอบเลยนะที่เด็ดมาครับจากเว็บไซต์ เยนโกดีไซน์ ดอท คอม นะครับเช่นแคมมุมกว้าง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยดีไซน์ที่แปลกแตกต่างมีเอกลักษณ์น่าดึงดูดใจด้วยแนวคิดของ Xiaomi ออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับ GoPro Insta สามหกศูนย์ และ ดี เจ ไอ Action Cam ทู ที่เพิ่งเปิดตัวพร้อมกับชื่อแบรนด์ Xiaomi แน่นอนทีเดียว ของถูกและดีต้อง Xiaomi เท่านั้นสร้างโลกเหลือให้ Xiaomi เป็นผู้สร้างครับด้วยแนวคิดจากโอ้โหนี่เขาให้ไมเคิลดรูฟาไมเคิลดรูฟานะครับซึ่งเป็นศิลปินแนวคิดและนักออกแบบรุ่นใหม่จากปรากนะครับกรุงปรากเพื่อนๆรู้จักไหมครับกรุงปรากยุโรปอ่ะที่คนไทยชอบไปเที่ยวกันที่ Action Cam ทู และ ดี เจ ไอ มุ่งเน้นไปในการใช้งานง่ายและโมดูลที่ฟีเจอร์มากมายเพื่อให้ได้จับภาพง่ายขึ้นทั้งบนบกและในทะเลสรุปการออกแบบของ Mi Action Cam สามหกศูนย์ นั้นเรียบง่ายดูหรูและเรียบง่ายนะมีสไตล์จับภาพทุกอย่างด้วยสิ่งที่ดูเหมือนลูกตาลูกตานะมันเหมือนลูกตาของคนเลยที่เคลื่อนไหวไปอย่างอิสระเสรีเพื่อสแกนบริเวณโดยรอบเนี่ยเพื่อนจะเห็นหาคนจริงๆนะครับออกไปกรอกมานะครับเข้าไปชมใน Pinterest ด้วยนะฮะที่ได้สุดขอบจะช่วยให้คุณภาพของการแผ่นกล้องขนาดบันทึกวิดีโอนั้นเป็นไปอย่างง่ายดายและเลนส์รูปลูกตาอยู่ภายใต้ตัวกล้องสี่เหลี่ยมซึ่งมาพร้อมกับ interface ที่เรียบง่ายซึ่งมีปุ่มเพียงสองปุ่มและจอแสดงผลขนาดเล็กที่ทำหน้าที่เป็นช่องมองภาพพร้อมให้รายละเอียดเกี่ยวกับสภาพและคุณภาพในการถ่ายภาพของคุณจอแสดงผลยังมาพร้อมกับระบบสัมผัสอีกด้วยให้คุณสามารถสลับโหมดถ่ายภาพได้ให้คุณควบคุมการหมุนของเลนส์กล้องได้ทั้งการจับภาพล่วงหน้าหรือระหว่างการจับภาพมี Action Cam สามหกศูนย์ โดยรวมมีความสวยงามแบบเรียบง่ายดูหรูและมีสไตล์ interface แบบ สองปุ่มนอกเหนือจากตัวกล้องยังมีตัวแสดงระดับแบตเตอรี่ไมโครโฟนในตัวอ๋อ มีไมโครโฟนในตัวเลยนะครับนี่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อไมโครโฟนภายนอกเลยนะหลักของ Mi Action สามหกศูนย์ นั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อพิจารณาจากขนาดของเลนส์แล้วน่าจะจับภาพได้สามร้อยองศา เอช ดี อาร์ ไอ มันดียังไงครับ เอช ดี อาร์ แล้วก็เติม I ด้วยนะเดทอัปเกรดมาจาก เอช ดี อาร์ ทีนะมันเป็น เอช ดี อาร์ ไอ นะครับแบบ โฟร์ เค ได้อย่างง่ายดายไม่แน่ใจว่ามันจะไลฟ์ได้หรือไม่ต้องดูต่อไปนะครับนะครับภาพ วี อาร์ ที่จะดื่มด่ำยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น จะมีขาตั้งมาให้ในตัวนะขาตั้งกล้องดูแบบออกกึ่งๆ พวก ดี เจ ไอ Osmo Pocket อะไรแบบนั้นนะกล้องหน้าของมันคล้ายๆนะครับครับคล้ายครับคาเลยครับเหมือนตัวไหนครับตัวตัวนี้ครับเดี๋ยว swap swap มาให้ดูด้านหน้านะมันคล้ายๆกันเหมือนกันนะฮะเห็นไหมเพื่อนนะไอ Insta สามหกศูนย์ วัน อาร์ นะครับทางดีไซน์ดูรวดดูนะครับแล้วก็ราคาก็พอจับต้องได้นะครับ มันคงไม่ได้แพงมากเหมือนอ่าพวก GoPro สิบ หรือว่า Action ทู น่าจะไม่ถึงหมื่นครับ เพราะว่า Xiaomi นะก็คือ เขาได้ตั้งธงว่าจะขายของถูกและดีนะฮะแน่นอนทีเดียวว่าเขาตรงเน้นราคาถูก กว่าท้องตลาดก็น่าจะไม่ถึงหมื่นนะครับ น่าจะประมาณ คาดว่าน่าจะแปดเก้าพันนะครับ อัปเดตกันทีนะครับว่าเขาจะเปิดขายวันไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ว่าสามองศา ดี อาร์ ไอ นั้นมันเป็นยังไงนะครับโอ้เก้าสิบนะมันจะเป็น เอช ดี อาร์ Photo ครับ แต่ตัวนี้มันเป็น เอช ดี อาร์ ไอ นะครับ ก็คือจะเป็นภาพมุม สามองศานะ มุมโค้งมุมเปลี่ยนสีมัน color grading มาให้เรียบร้อยแล้วครับมุมกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยเพื่อนครับ แต่มันจะเป็นภาพชัดแบบ เอช ดี อาร์ Photo นะรุ่นที่สองแล้วผม